สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวบลูทูธหนึ่งตัวนะครับ จากร้านเดิม นะครับ เพิ่งส่งมาถึงวันนี้นะครับ ลองมาดูกันว่าเป็นยังไง แกะยากหน่อย เขาแพ็คมาดี ครับออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นยี่ห้อตัวนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง สายมันดีไหม จะดีกว่า Y16 ไหมครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ จะมีคู่มือมาให้นะครับ ตัวนี้ นี่ สินค้ามีปัญหาทักได้ครับที่ร้านทันทีนะครับร้านเขายินดีแก้ไขให้นะครับ ตัวนี้ ถ้ามันเสียก็ส่งได้ ชื่อบลูทูธตัวนี้ครับ ชื่อ EB01 ตัวนี้ EB01 นะ ตัวนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะลองว่าเสียงจะดีไหม จะดีเท่ากับบลูทูธ Y16 ไหมครับ ตัวนี้ EB01 ขอบคุณครับ